ในค่ำคืนที่พระจันทร์และดวงดาวเปล่งประกายเต็มท้องฟ้า บ้านน้อยๆหลังเล็กๆ ท่ามกลางชนบทเป็นที่อาศัยของครอบครัวของหนูไลล่า ที่กำลังเฝ้ารอฟังนิทานที่แสนพิเศษ
ฉันคือนิทานบันดาลใจ จะพาหัวใจเธอล่องลอยออกไป
นิทานบันดาลใจ
เรียนรู้ความดีแบ่งปันด้วยรักจากหัวใจ เก็บทุกก้าวของเรื่องราวที่ดีไว้เพื่อเป็นแสงให้กันและกัน
คืนนี้มาฟังนิทานด้วยกันนะคะ
นี่คือเรื่องของเจ้ากระต่ายน้อยและตะกร้าแห่งความเมตตา เช้าวันหนึ่ง เจ้ากระต่ายตัวน้อยพบตะกร้าผลไม้และขนมที่หอมหวานราวกับเพิ่งออกจากเตา ตะกร้าผลไม้และขนมปังนี้เป็นของใครกันนะ น่าทานและหอมจังเลย ต้องมีใครสักคนเป็นเจ้าของแน่ๆ ลองตามหาดูดีกว่า และแล้วการผจญภัยเล็กๆของเจ้ากระต่ายก็ได้เริ่มต้นขึ้น เจ้ากระต่ายน้อยออกเดินทางตามหาเจ้าของตะกร้าด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะส่งมอบตะกร้าคืนเจ้าของ ไม่นานเจ้ากระต่ายก็พบเพื่อนตัวแรก
สวัสดีจ้า เธอเป็นเจ้าของตะกร้านี้หรือเปล่า
ขนมน่าทานจังเลย แต่ฉันไม่ได้เป็นเจ้าของหรอกนะ
และแล้วแววตาของเพื่อนตัวน้อยก็เริ่มเปล่งประกายด้วยความอยากทานของในตะกร้า
ขนมนั้นหอมจังเลย
นี่ฉันอยากให้เธอลองชิมดู
ขอบคุณมากนะ กลิ่นหอมจัง
กระต่ายยิ้มและตัดสินใจแบ่งขนมให้เพื่อนตัวน้อย เพราะหัวใจที่อิ่มเอมมีค่ากว่าสิ่งของใดๆ แม้จะได้แบ่งขนมให้เพื่อนไปแล้ว แต่หัวใจของเจ้ากระต่ายก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะตามหาเจ้าของตะกร้าต่อไป ในระหว่างการเดินทาง เจ้ากระต่ายก็ยังมีน้ำใจแบ่งปันความสุขให้กับเพื่อนใหม่เสมอ
นี่จ้ะ ลองชิมดูนะ หอมจัง ขอบคุณมากเลย ฉันคิดว่าตะกร้าใบนี้เป็นของป้ามาทานะ เธอลองไปที่นั่นสิ ขอบคุณจ้า
แม้ท้องฟ้าจะเริ่มมืดลง แต่หัวใจของเจ้ากระต่ายยังคงสว่างไสวด้วยความตั้งใจที่จะทำสิ่งดี และแล้วเวลาก็หมุนจากวันที่สดใสสู่ค่ำคืนที่เงียบสงบ ทุกเสียงรอบตัวก็ชวนให้หัวใจเต้นแรง
แปลกจัง ทำไมแถวนี้เงียบแบบนี้นะ รู้สึกเหมือนมีใครตามมานะ รีบเดินดีกว่า
เพราะในเงามืดมีสายตาคู่หนึ่งเฝ้าจ้องมองอยู่ และแล้วเงาที่เฝ้าติดตามก็เริ่มเข้ามาใกล้ขึ้น
เดินคนเดียวในยามค่ำคืน ไม่กลัวหรือไง แล้วจะไปที่ไหน
ไปบ้านป้ามาทาค่ะ
เราแค่เป็นห่วงเท่านั้นเอง เด็กน้อยอย่างเจ้า เดินคนเดียวกลางคืนอันตรายรู้ไหม
หนูจะเอาตะกร้าขนมและผลไม้ไปคืนป้ามาทาค่ะ
แม้ในใจยังลังเล แต่ด้วยรอยยิ้มที่แกล้งดูว่าจริงใจ กระต่ายน้อยก็เริ่มเชื่อใจเจ้าหนู
ดึกแล้วนะ มาที่บ้านเราก่อนสิ จะได้พักผ่อน
สองเงาเล็กๆเดินเคียงกัน ลึกเข้าไปในป่ามืดที่ยิ่งเดินยิ่งชวนให้รู้สึกไม่แน่ใจ ด้วยรอยยิ้มที่ดูอบอุ่น กระต่ายน้อยจึงค่อยๆลดความกังวลลง เมื่อเดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็เห็นบ้านเล็กๆของเจ้าหนู เมื่อเจ้ากระต่ายน้อยเห็นแสงไฟที่ดูอบอุ่น เจ้ากระต่ายน้อยก็ยิ่งเกิดความไว้ใจ จึงเดินเข้าบ้านของเจ้าหนูไป โดยไม่รู้เลยว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังแสงไฟที่ดูอบอุ่นนั้น เจ้าหนูทำท่าเหมือนเป็นเพื่อนที่ใจดี แต่ในแววตากลับซ่อนความเจ้าเล่ห์ที่กระต่ายไม่ทันสังเกตเห็น แก้วน้ำที่ดูธรรมดาแต่แฝงไว้ด้วยบางสิ่งที่ไม่ปลอดภัย เจ้าหนูชวนให้เจ้ากระต่ายน้อยดื่มน้ำ
ดื่มน้ำก่อนสิ จะได้หายเหนื่อย
แต่ในความอ่อนโยนนี้มีบางสิ่งแอบซ่อนอยู่
ขอบคุณที่มีน้ำใจกับเรานะ
เจ้ากระต่ายน้อยไม่รู้ตัวเลยว่าทุกอย่างคือกลลวง ร่างกายที่เหนื่อยล้ารวมกับน้ำที่เจ้าหนูตัวร้ายทำเวทมนต์ที่ทำให้หลับ เจ้ากระต่ายน้อยจึงค่อยๆถูกดึงเข้าสู่ความฝัน เมื่อเจ้ากระต่ายน้อยหลับสนิท เจ้าหนูตัวร้ายก็เผยให้เห็นถึงความต้องการที่แท้จริง คือต้องการขโมยตะกร้าผลไม้และขนมมาเป็นของตัวเอง เจ้าหนูตัวร้ายย่องออกไปในความมืดพร้อมกับตะกร้า ปล่อยให้เจ้ากระต่ายน้อยผู้ไว้ใจหลับไหลโดยไม่รู้ชะตากรรม
Cock-a-doodle-doo.
รุ่งเช้ามาถึงแล้ว เสียงไก่ขันปลุกโลกให้ตื่น เจ้ากระต่ายน้อยค่อยๆงัวเงียลืมตา โดยไม่รู้ตัวว่าสิ่งสำคัญกำลังหายไป ทันทีที่หันไปมองที่โต๊ะ ความจริงก็ชัดเจนขึ้น ตะกร้าได้หายไปแล้ว เหลือไว้เพียงความว่างเปล่า และหัวใจที่แตกสลายของเจ้ากระต่ายน้อย หัวใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อใจและความเมตตา บัดนี้กลับเป็นเพียงความเศร้าของเจ้ากระต่ายน้อย
ถึงผลไม้และขนมจะหายไป แต่ก็ต้องไปบอกความจริงกับเจ้าของให้ได้
เจ้ากระต่ายน้อยเดินต่อไปด้วยความเศร้า ถึงจะเดินก้าวต่อไปข้างหน้า แต่หัวใจของเจ้ากระต่ายน้อยก็ยังเต็มไปด้วยความเสียใจ แม้แต่สรรพสัตว์ในป่าเองก็เฝ้ามองเจ้ากระต่ายน้อย และรับรู้ถึงความเศร้าที่ปกคลุมหัวใจของกระต่ายน้อย และแล้วเจ้ากระต่ายน้อยก็เดินทางมาถึงบ้านป้ามาทา เกิดอะไรขึ้นเจ้ากระต่ายน้อย
ป้าเป็นเจ้าของตะกร้าใบนี้ใช่ไหมคะ
ไหนดูซิ ใช่จ้า ป้าลืมเอาไว้ที่ในป่า แล้วของในนี้หายไปไหนล่ะ เจ้ากระต่ายน้อยทำหน้าเสียใจและตอบกลับว่า
ตะกร้าถูกขโมยไปค่ะ
เจ้ากระต่ายน้อยจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้ป้ามาทาฟัง แม้เจ้ากระต่ายน้อยจะเสียใจ แต่ก็ไม่อาจลบความผิดได้
หนูขอโทษนะคะ
แต่ด้วยความจริงใจของเจ้ากระต่ายน้อย ก็ทำให้ทุกคนรับรู้และเห็นใจเจ้ากระต่ายน้อย สุดท้ายแล้ว แม้ตะกร้าจะถูกขโมยไป แต่ด้วยความจริงใจและความดีงามของเจ้ากระต่ายน้อย กลับทำให้ทุกสรรพสัตว์ในหมู่บ้านมอบสิ่งของคืนมาด้วยความรัก ความสามัคคี และด้วยความเมตตา และจากวันนั้นเจ้ากระต่ายน้อยได้เรียนรู้ว่าการแบ่งปัน การมีน้ำใจเป็นสิ่งที่ดี เพราะอาจจะมีสิ่งที่งดงามตอบแทนกลับมาได้เสมอ แต่ความไว้ใจคนอื่นมากเกินไปอาจนำภัยมาสู่ตัวเองได้ และแล้วเรื่องราวของกระต่ายกับตะกร้าแห่งความเมตตานี้ก็จบลง แต่คำสอนดีๆจะยังอยู่กับเราเสมอค่ะ
วันนี้เรื่องราวสอนให้เราได้รู้ว่า การแบ่งปันสร้างความสุขที่แท้จริงให้กับใจเรา
หนูเข้าใจดีค่ะ แต่หนูว่าการไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ก็เป็นอันตรายเช่นกันนะคะ
เก่งมากลูกรัก การจะไว้ใจหรือเชื่อใจใคร
ความดีด้วยหัวใจที่งดงาม
เราต้องดูให้นานและคิดให้ดี
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรู้จักปกป้องตัวเองจากคนที่อาจคิดร้ายกับเรานะ
เปิดหัวใจสู่จินตนาการ ดินแดนแห่งความฝัน
ค่ะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
ดินแดนแห่งความหวัง
หนูรักคุณแม่จัง
ดินแดนของกันและกันภายใต้แสงวิบวับของจักรวาลฉันคือนิทานบันดาลใจ
แม่ก็รักหนูจ้างั้นเราเข้านอนกันดีกว่านะ
จะพาหัวใจเธอล่องลอยออกไป
และแล้ว
เรียนรู้ความดีแบ่งปันด้วยรักจากหัวใจ
ค่ำคืนแห่งนิทานแสนอบอุ่น ก็ได้จบลงไปพร้อมกับรอยยิ้ม
ทุกก้าวของเรื่องราวที่เปลี่ยนไว้เพื่อเป็นแสงให้กันและกัน
และความสุขของไรล่า แต่สำหรับหนูๆ การเรียนรู้และข้อคิดดีๆ ไม่มีวันสิ้นสุด
ทุกเรื่องราวเริ่มจากใจ
อย่าลืมติดตามเรื่องราวนิทานให้ข้อคิดและการกระทำที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นได้ที่ช่อง
ดวงน้อย ความเมตตาเหมือนดาวบนฟ้าใส เมื่อเราส่งใจให้กันโลกก็ยิ่งสดใส
นิทานบันดาลใจ
ทุกฝันน้อยๆก็กลายเป็นปาฏิหาริย์
อย่าลืมมาฟังเรื่องราวของพวกเรากันนะคะ ฝันดีค่ะทุกคน